สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำหมี่ซั่วหรือหมี่เตี๊ยวกันค่ะ อาหารเส้นๆ เราสามารถทานกันได้ทุกฤดูค่ะ หน้าตาของหมี่ซั่วหมี่เตี๊ยววันนี้นะคะ อาหารเราน่าทานมากค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันนะคะ นี่คือหน้าตาหมี่ซั่วของเราค่ะ วัตถุดิบที่เราเตรียมมาในวันนี้นะคะ ในการที่เราจะผัดหมี่ซั่ว เราเตรียมเส้นหมี่ซั่วมาค่ะ เป็นเส้นแห้งนะคะ เส้นขาวค่ะ แล้วก็ตามด้วยผักนะคะ มีขึ้นช่าย มีแครอท แล้วก็มีกะหล่ำปีค่ะ มีคะน้า แล้วก็ตามด้วยถั่วงอกค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะ เห็ดหอมค่ะ ต้องแช่น้ำนะคะ สามถึงสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วต่อจากนั้นเราก็มาลวกเส้นค่ะ ตั้งน้ำเดือดๆนะคะ แล้วก็ใส่เส้นลงไป ลวกสัก ห้าถึงหก นาทีก็พอค่ะ ไม่ต้องลวกนานค่ะ เดี๋ยวเส้นจะเละนะคะ สักพักหนึ่งก็ตักขึ้นค่ะ เพราะว่าเส้นมันจะสุกง่ายค่ะ อย่าให้เส้นเละนะคะ ตักขึ้นแล้วก็เอามาลงน้ำเย็นทันที น้ำเย็นพออุ่นๆ แล้วก็ตักขึ้นจากน้ำเย็นทันทีค่ะ ขึ้นเพื่อให้สะเด็ดน้ำนะคะ เส้นของเราก็จะได้เหนียวและนุ่มค่ะ และต่อจากนั้นเราก็มาล้างแล้วก็หั่นเครื่องค่ะ หั่นผักแล้วก็มาลวกผักแข็งๆกันค่ะ นั่นก็คือแครอทนะคะ แครอทเป็นผักที่แข็งเวลาเราไปผัดจะได้สุกพร้อมๆกับผักอื่นค่ะ เราก็จะได้ได้ผักที่อร่อยนะคะ ต่อจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาตั้งกระทะเจียวกระเทียม แล้วก็ผัดหมูผัดไก่ค่ะ แล้วก็ใส่เห็ดลงไปผัดพร้อมกันนะคะ เราจะได้ผักหอมๆค่ะ แล้วต่อจากนั้นพอสุกเราก็ใส่ผักลงไปผัด ผัดแป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปผัดพร้อมกับเส้นอีกทีนึงค่ะ พอผักสุกนิดหน่อยนะคะ เราก็ใส่เส้นลงไปผัดด้วยกันค่ะ ค่อยๆผัดนะคะ คราวนี้เราระวังอย่าให้เส้นขาดนะคะ ค่อยๆพลิกให้เข้าเครื่องค่ะ ตอนนี้เรากำลังผัดนะคะ ใช้ความร้อนอ่อนๆนะคะ พอผัดเข้าที่แล้วสุกบ้างแล้วนะคะ เส้นเราจะมีความร้อนระอุอยู่ เราก็ใส่ถั่วงอก แล้วต่อจากนั้นเราก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ เครื่องปรุงที่ใส่นะคะ ก็มีซีอิ๊วขาว มีซอสปรุงรสฝาเขียว หรือจะเป็นซอสรสดีก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย แล้วก็ตามด้วยซอสปรุงรส หรือจะเป็นผงชูรสก็ได้ค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ใช้ความร้อนปานกลางค่ะ ค่อยๆผัดค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นขาด ต่อจากนั้นเราก็ใช้อบไปสักพักนะคะ มันจะได้ซึมเข้าในรสชาติของเครื่องปรุงค่ะ ก็ปรุงรสชาติตามใจชอบนะคะ ต้องการเข้มต้องการจืดนะคะ ก็ปรุงตามใจชอบค่ะ พอผัดเข้าที่นะคะ ความร้อนระอุอยู่ในเส้นนะคะ มันซึมเข้าไปในเส้นเรียบร้อยแล้ว เราก็จะใส่พริกไทย สุดท้ายก็จะโรยด้วยขึ้นช่ายค่ะ เพื่อเติมความหอมนั่นเองค่ะ พอผัดสุกแล้วผัดหมี่ซั่วของเราก็สวยงามค่ะ ดูน่าทานมากค่ะ ผักทุกอย่างก็จะอยู่ในเส้นคลุกเคล้าอยู่ด้วยกันค่ะ ดูน่าทานมากค่ะ เมนูหมี่ซั่วเราก็พร้อมเสิร์ฟได้ค่ะ ขอเข้าโฆษณานิดนึง ช่วยกดปุ่มไลค์กับ Subscribe ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ลองลองไปทำดูกันค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยค่ะ เราก็จะจัดเสิร์ฟใส่จานใส่กล่อง อันนี้เราจะจัดใส่กล่องส่งลูกค้าประจำของเราค่ะ ลูกค้าของเราอยู่ที่หอพักค่ะ เราก็จะส่งให้ลูกค้า เมนูหมี่ซั่วของเรานะคะ ทานได้อร่อยค่ะ อาหารมีเส้นทานได้ทุกฤดูค่ะ จะทานเป็นแบบก๋วยเตี๋ยว จะทานแบบจืดก็ได้ค่ะ ทานได้หลายรูปแบบค่ะ อร่อยมาก ลองลองไปทำดูกันนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงก็ช่วยกดปุ่ม Subscribe กดไลค์ให้หน่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ